สวัสดีครับทุกๆคนที่ติดตามจ่าถมลมโชยสำหรับมือใหม่หัดปลูกวันนี้เราก็จะมา ทำการ แยกน้ำออกจาก ถาด
Deep within,
ฟองน้ำเพาะเมล็ด ตอนนี้ได้ครบ7วันแล้ว ตอนนี้เราก็มาเอาน้ำออกจากฟองน้ำมาออกให้หมด เพื่อที่จะได้เปลี่ยนไปใส่ปุ๋ยน้ำ เพิ่มให้เขาเจริญเติบโตขึ้นมาอีก เพื่อให้เขาได้รับปุ๋ย ตอนนี้เอาน้ำออกให้หมดแล้วก็เอามาใส่ของโฟมเหมือนเดิมเทน้ำออกให้หมด เราก็จะทำการนำผสมปุ๋ย1ลิตรปุ๋ย A ปุ๋ย B ผสมน้ำ1ลิตรใส่ปุ๋ย AB 2 cc เราจะผสมใส่ขวด โค้กขวดเป๊ปซี่ที่เรากินเหลือใช้เหลือทิ้งจากกินน้ำหมดแล้วขวดไม่ใช้ประโยชน์เรามาตวงน้ำ ขวดนี้2ลิตร2ลิตรผมก็จะใส่ปุ๋ย AB อย่างละ4 cc เพราะเขากล้าเขายังเล็กอยู่ยังไม่ใส่ปุ๋ยเยอะเดี๋ยวปุ๋ยเยอะไปเดี๋ยวเขาอาจจะน็อกปุ๋ย
Looking up,
ก็ใส่ลงไปเลยครับ2ลิตรกว่า ลังโฟมอันนี้ใส่ได้2แผ่น
was you and me. It's gone
ฟองน้ำอันนี้เพาะได้ แผ่นละ98ต้น
One foot
2แผ่นก็
My eyes,
196
just like you, you're so
นี่ เราก็ผสมปุ๋ย AB ใส่ในขวดก่อนแล้วเราค่อยไปตวงใส่ทีหลัง ลิตรละ2 ซีซี ขวด2ลิตรก็4 ซีซี ก็ผสม
All this endless space.
เพื่อความเป็นให้เขาได้รับ
Sweet escape,
ปุ๋ยเท่าๆกัน แล้วก็ผสมในน้ำแล้วก็เทเข้าไป
the hardest
ผมผสมข้างนอก
swimming in this deep,
ผสมเสร็จแล้วเราก็เทถังในลังเทไปในลังโฟม ให้เขาลอยน้ำเพราะรากเขาจะ งอกออกมาจากฟองน้ำแล้ว7วันนี่ พอไว้7วันทิ้งไว้วันนี้ก็จะให้เขาได้ออกไปรับแสงแดดใต้สแลน ให้เขาลอยน้ำ
For now I'll
แต่ก่อนนี้ให้เขาวางอยู่ให้รับน้ำแค่ครึ่งฟองน้ำตอนนี้ให้เขาลอยน้ำเลย รากก็จะได้หากินอยู่ข้างล่าง ทิ้งไว้อีก 7 วันแล้วเราก็จะเอาไปแยกลง ลังกล่องโฟมที่เราได้เตรียมไว้ ตอนนี้เทน้ำใส่ แช่น้ำคลอรีนไว้ให้คลอรีนเขาระเหย นี่เราออกมารับแสงแดด ใต้สแลน 50% รออีก 14 วัน ก็จะไปออกแสงแดด 100% จะทดลองดูว่าแดด 100% เนี่ยเขาจะ ต้นอ่อนเขาจะต้านทานไหวไหม ฝากติดตามกดให้กำลังใจกดถูกใจกดแชร์กด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องจ่าถมลมโชยเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เราก็ได้เตรียมการทำ กล่องโฟมเอาไว้ข้างนอกแล้ว ให้เขาได้รับแสง 100% เลย เรามาติดตามชมกันนะครับ ว่าแดดร้อย ต้นกล้าอ่อนหลังจากเพาะ 14 วันแล้วเนี่ยเขาจะ ทนทานไหวไหม ฝากติดตามด้วยนะ